สวัสดีครับ วันนี้ช่างแม่งทุกอย่างจะพามาดูวิธีการ ปูกระเบื้องยางนะครับ วันนี้ผมใช้กระเบื้องยาง ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ผมจะไม่อ่านนะครับ ตอนนี้ผมได้ปู มาแล้วนะครับ มุมหนึ่งนะครับ เข้ามุมนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้ามุมครับ จะเข้ามุมแบบนี้นะครับ วิธีเข้ามุมจะเข้ายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมเองก็ไม่เป็นนะครับ ผมก็เพิ่งมาหัดทำนี่แหละครับ นี่เลยครับ ก็หาแบบก่อนนะครับ ตัดแบบก่อนนะครับ ตัดแบบเพื่อจะเข้ามุมดูที่ว่ามันเข้าได้ไหม ใช้วิธีนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดตามรูปนะครับ พอดีผมมือเดียว นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราลอกกาวออกนะครับกำลังจะแปะเข้าไปนะครับ พอแปะเข้าไปแล้วก็ ใช้ค้อนยาง ลั่นในทั่วทั้งแผ่นนะครับ ตีให้ทั่วทั้งแผ่นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเดิดขึ้นมานะครับ ส่วนมุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราเก็บทีหลัง ก็เดี๋ยวมาดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็เพิ่งหัดทำครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาเลยนะครับ ก็ใช้วิธีดูจาก YouTube เอานะครับ เดี๋ยวมาดูตอนจบว่ามันจะเป็นไงครับ เทคนิคอีกอย่างนะครับ ในตอนเข้ามุมนะครับ มันต้องมีแบบนะครับ ครับ เราก็ตัดแบบเข้ามุมก่อนนะครับ เข้ามุมแบบนี้ก่อน นะครับ แล้วเราค่อยตัดตัวจริง แบบนี้ครับ พอเข้ามุมเสร็จแล้วเราก็ลองมาทาบดูนะครับ ว่ามันได้ไหม เป๊ะครับ ก็มาดูครับ เข้าแบบเนียนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บขอบที ครับ ตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วครับ เนียนๆนะครับ เก็บมุมเรียบร้อย ชึบ ปึ๊บ ตรงนี้เดี๋ยวรอข้างนอกนะครับ ข้างนอกจะปูนะครับ ก็ปูกระเบื้องยางไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ผมเองก็ไม่เคยทำเลยก็ยังทำได้นะครับ ก็อยู่ที่เรา วัดขนาด ของเขาให้ได้ ครับกับมุมห้องแต่ทางที่ดีนะครับ ผมคิดว่าถ้ามีเลเซอร์เนี่ย จะยิ่งทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ ติดตาม ช่างแม่งทุกอย่างต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม